ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ แล้วคำตอบเนี่ยมันก็เชื่อมโยงกับธรรมชาติของเงินที่เราใช้กันทุกวันนี้เลย โดยเฉพาะเงินที่เรียกว่าเงิน fiat money ครับ คือเงินที่ไม่ได้มีทองคำหนุนหลังเหมือนสมัยก่อน
อ๋อค่ะ เงิน fiat ก่อนจะไปตรงจุดนั้นช่วยทบทวนนิดนึงได้ไหมคะว่า เงินมันมีกี่แบบหลักๆนะคะเผื่อบางท่านอาจจะยังไม่เคลียร์
ได้เลยครับ หลักๆเนี่ยมี 2 แบบใหญ่ ๆ นะครับ แบบแรกคือเงินสินค้าโภคภัณฑ์ หรือ commodity money อย่างเช่นเหรียญทอง เหรียญเงินสมัยก่อน พวกนี้คือตัวมันเองมีค่าในตัวเองอยู่แล้วจากวัตถุของมัน
ค่ะค่ะ เข้าใจค่ะ
กับอีกแบบก็คือเงิน fiat หรือ fiat money ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ เงินบาท ดอลลาร์ ยูโร พวกนี้ตัวธนบัตรหรือเหรียญเองเนี่ยแทบจะไม่มีมูลค่าในตัวเองเลยนะครับ
แล้วมันมีค่าได้ยังไงคะ ถ้าตัวมันเองไม่มีค่า
ก็เพราะว่า 1 คือรัฐบาลประกาศให้ใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย และ 2 ซึ่งสำคัญมากๆ คือ เพราะคนในสังคมแบบว่าเชื่อมั่นนะครับ แล้วก็ยอมรับที่จะใช้มันแลกเปลี่ยนกัน
อ๋อ